Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาแนะนำนะครับ เจ็ด อันดับมือถือสเปคโคตรแรงมากๆนะครับ ลดราคาสุดจริงครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ กับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็คัดมาเน้นๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจทุกรุ่นนะครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างครับ ไปกันเลยครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ realme สิบ Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของราคานั่นเองครับ ก็ถือว่าลดลงไปเนี่ยเกือบๆครึ่งของราคาเปิดตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนทางด้านของการดีไซน์นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากๆครับ ก็จะออกลุคแนวหรูหรานิดๆนะครับ ใครที่ถือออกไปไหนมาไหนเนี่ยไม่อายใครแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนทางด้านของสเปคเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบครบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอภาพนะครับ ซี พี ยู หรือว่าในเรื่องของกล้องเองเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบจุใจมากๆครับ ใครที่แบบว่ามีงบไม่เกินหมื่นนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพันเก้าร้อย ไปจนถึงประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็จะอยู่ในเรทประมาณนี้แหละนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดของร้านค้าไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว realme สิบ Pro รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของสเปคเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับ ทางด้านของ ซี พี ยู รุ่นนี้ให้มาเป็น Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำจะให้แรมมาที่ แปด กิกครับ ส่วนรอมก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับและกล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ สอง เลนส์นะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่นะครับก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับและราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย ไปจนถึง แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันดับที่ หก ครับ Oppo Reno สิบ ห้า จี นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ และก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหามือถือสักเครื่องหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะลดไม่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็นรุ่นใหม่อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสอง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็ลดไปประมาณสักพันกว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆครับ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้จะให้มาเป็นหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED เลยนะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ หรือว่า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity เจ็ดพันห้าสิบ นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม แปด กิก ส่วน รอม ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ด้วยกันครับ กล้องหลังนะครับของรุ่นนี้จะให้มาที่ สาม เลนส์นะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวก สามสิบสอง ล้าน แล้วก็บวกอีก แปด ล้านพิกเซลครับ F อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วยกันครับ และราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ ห้า ครับ SAMSUNG Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับ และก็เป็นรุ่นอดีตเรือธงไปเรียบร้อยแล้วนะครับของทางแบรนด์ Samsung Series S นั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าสนใจยังไงนะครับ หลักๆเลยผมชอบในเรื่องของการดีไซน์นี่แหละนะครับ ที่แบบสวยงามมากๆครับ ส่วนตัวผมว่าตัวนี้อาจจะสวยกว่าตัวใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้เลยก็คือจะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับ ก็คือการถ่ายรูปนั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ่ายรูปได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครที่แบบอยากจะเอาไปซูมนะครับ ไปถ่ายดวงจันทร์เนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านของสเปคเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ Dynamic AMOLED ด้วยนะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Exynos สองพันหนึ่งร้อย ครับ ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิก ครับ ส่วน รอม ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นั่นเองครับ กล้องหลังจะให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวก สิบ ล้าน บวก สิบ ล้าน และก็บวก สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดรุ่นนี้อยู่ที่ แปด เค ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซลด้วยกันครับ และแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ และราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อันดับที่ สี่ ครับ Lenovo Legion วาย เจ็ดสิบ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็น Legion ก็คือจะเป็นมือถือ gaming นั่นเองนะครับ จากแบรนด์ของ Lenovo นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างถูกมากๆครับ ถ้าเทียบกับสเปคเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับราคาตอนที่ขายแรกๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน ต้นๆนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับกับสเปคที่ได้เป็น Snapdragon แปด Plus ด้วยนะครับก็ถือว่าสุดๆมากๆครับรุ่นนี้ใครที่จะเอารุ่นนี้ไปเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำมากๆครับเพราะว่าในเรื่องของ ซี พี ยู และก็ในเรื่องของจอเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยน่าจะชอบมากๆครับส่วนทางด้านของสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ด้วยกันครับในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง เลยนะครับความเร็วก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า กิกะเฮิรตซ์ ครับในความจำนะครับรุ่นนี้ก็ใช้แรมมาเป็น แปด กิกนะครับส่วนรอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับกล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ สาม เลนส์นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก สิบสาม ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอก็ แปด เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยนะครับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ครับในราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นๆเท่านั้นครับ อันดับที่สามครับ OPPO Find เอ็กซ์ ห้า Pro นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเรือธงของแบรนด์ OPPO นะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้อันที่จริงเนี่ยผมก็แนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะครับผมถ้าใครที่อยากจะเอามือถือรุ่นนี้ไปเล่นเกมก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับเอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับทำไมผมถึงแนะนำรุ่นนี้นะครับและก็อย่างรุ่นนี้เนี่ยราคาก็ลดลงมานะครับจากราคาเปิดตัว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยการดีไซน์สวยมากๆนะครับอันนี้นี่คือผมชอบมากๆครับการดีไซน์ของ OPPO Find เอ็กซ์ ห้า Pro นะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับส่วนทางด้านของสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับในเรื่องของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับความเร็วอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับโดยความจำจะมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิกนะครับส่วน ROM ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับกล้องหลังของรุ่นนี้ใช้มาที่ สาม เลนส์นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกอีก สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ด้วยกันครับแต่ราคาล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนั่นเองครับ อันดับที่สองครับ Red Magic แปด เอส Pro นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือถือ gaming จากทางค่ายของ Nubia นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งรุ่นนี้ในเรื่องของราคาอาจจะลดไม่เยอะมากนะครับเพราะว่ายังถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่นั่นเองนะครับก็รุ่นนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าราคานี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคแล้วเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ ซึ่งสเปคตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าให้มาแรงมากๆครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมแบบจริงจังเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับส่วนทางด้านของการดีไซน์นะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบแนวเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ ก็ใช้ความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็จัดไปได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านของสเปคเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดสามหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของหน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิก นะครับ ส่วน ROM ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ กล้องหลังจะให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ แปด เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ด้วยกันครับ แต่ราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับผม อันดับที่หนึ่งครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมขอยกเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของราคาสเปคและก็กล้องนะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยก็คือจะเป็นในเรื่องของกล้องนั่นแหละนะครับผมก็ตามสไตล์ของ Samsung Series S อยู่แล้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็มีข่าวจะเปิดตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ต้องลดราคาเป็นธรรมดานะครับ ซึ่งราคาตัวนี้นะครับตอนที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ก็ถือว่าราคานี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่แบบว่าอยากจะรอตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ หรือว่าตระกูล เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็อาจจะรอนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันด้วยนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบจัดได้เลยนะครับ เพราะว่าราคานี้เนี่ยก็อาจจะจำกัดเรื่องนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็รีบๆหน่อยนะครับ ส่วนทางด้านของสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เลยนะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ทางด้านของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับส่วนทางด้านของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับแรม แปด กิกครับ ส่วน ROM ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับ กล้องหลังจะให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับ สองร้อย ล้านพิกเซล บวก สิบ ล้าน บวก สิบ ล้าน และก็บวก สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ การถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ แปด เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ด้วยกันครับ และราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าตีกลมๆก็ สามหมื่น บาทถ้วนเลยนะครับผม
Game. It's a rich thing.
ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับคำบรรยายหรือว่าเสียงพากย์เนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมโอเคทุกคนยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ